สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับของวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับ สำหรับลาวสตาร์ก็จะออกทุกๆวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะ ออกบ่าย 3:45 ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย <coughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะเป็นหลักนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดติดตามคือไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปเวลาอัพคลิปลงแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ กดถูกใจก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะแนวทางก็จะมาวางเด่นให้ท่านพิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับ ลาวสตาร์เด่น3 4 5นะครับ เน้นที่3นะครับ 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3นะครับ 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3นะครับ ส่วน4นะครับ7 4 4 7 8 4 4 8 9 4 4 9 4 4 4 0นะครับ ตัวรองคือ5นะรอง5นะครับ5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5นะครับ ถ้าจะรูดก็รูด3กับ4นะครับ รูดนะ ถ้าใครชอบ5ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะลาวสตาร์บ่าย 3:45 มีทุกวันทุกวัน ช่อง vip tammada มานำเสนอทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แบบด่วนๆนะ ก็ สวัสดีครับ